คู่แท้เนี่ยคือคู่ที่เมื่อคบกันแล้ว ชีวิตจะอยู่ดีมีความสุข ต่างฝ่ายต่างก็เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันได้ จะมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คบกันจะไม่ค่อยรู้สึกหวาดระแวง จะมีความรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากัน บางคนก็เหมือนเคยพบเคยเจอกันที่ไหนสักแห่ง ความรู้สึกดีๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มันจะส่งออกมาหากันตลอดในช่วงที่กำลังคบกัน จะคอยให้คำแนะนำส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อมีปัญหากัน จะมีคนหนึ่งที่ยอมลดลาวาศอกประคับประคอง ให้ไปกันต่อได้ และคู่แท้ ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นคู่บุญคู่บารมีได้ หากช่วงที่คบกันอยู่ ชักชวนกันไปในทางที่ดี ส่งเสริมกันไปในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล รักษาศีลประพฤติธรรม ไม่สร้างบาปสร้างกรรม